ปัจจุบันอ่าตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับ
ปัจจุบันทำงานเป็นเอ่อ เจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ค่ะ อยู่ที่ธนาคารกรุงไทย ทำงานที่เอ่ออาบูดาบีค่ะ ทำงาน เป็นแอดมินอยู่ที่สายการบินเอติฮัดเป็นเป็น back office นะคะ
อืม
เนื้องานก็จะเป็นแอดมินทั่วไป แล้วก็หลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับบัญชีเบิกจ่ายอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เหตุผลที่ไปทำงานต่างประเทศก็คือ อยากลองไปหาประสบการณ์ดูว่าเอ่อมันจะแตกต่างจากบ้านเราไหมแล้วก็เผื่อได้ประสบการณ์มาสมัครงานที่บ้านเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ มีคนชักชวนว่าลองไปสมัครงานที่บริษัทนี้ไหมก็เลยลองสมัครไปดู พอสมัครเสร็จ ก็บินไปสัมภาษณ์โดยใช้วีซ่าอ่าท่องเที่ยวแล้วก็ การขอวีซ่าท่องเที่ยวก็ไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะขอแค่เรามีตั๋วเครื่องบินไปกลับ มันก็สามารถขอได้ไม่ยากค่ะก็ตอนนั้นก็ เดินทางไปสัมภาษณ์แล้วก็กลับมา ทีนี้ก็จะมีเอ่อ นัดนัดวันเริ่มที่จะทำงานนะคะหลังจากนั้นก็เดินทางไปทำงานโดยโดยก็ยังอยู่ในวีซ่าท่องเที่ยวอยู่แล้วก็ไปทำวีซ่า ทำงานซึ่งเป็นทางนายจ้างที่ทำให้ค่ะตอนนั้นซึ่งเป็นสัญญาสองปีค่ะค่าแรงก็จะเป็นรายเดือน ค่ะใช่ เอ่อค่าแรงก็ไม่ได้แตกต่างจากบ้านเรามากประมาณสามพันเดอร์แฮมต่อเดือนค่ะแต่ว่าก็จะมีสวัสดิการที่พักให้ค่ะ ก็จะเป็นเอ่อสวัสดิการที่พักร้านอาหารที่ทำงาน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ระบบความปลอดภัยก็จริงๆแล้วเป็นประเทศที่ปลอดภัยค่อนข้างสูงซึ่งเอ่อ ตามสาธารณะอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือมีมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง แล้วก็ใช้ชีวิตคนเดียวได้ค่ะ สามารถที่จะเดินทางไปอ่าตอนกลางคืนสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ไม่ไม่ไม่ได้น่ากลัวอะไร วัฒนธรรมค่อนข้างแตกต่างจากบ้านเราแต่ว่าเอ่อการปรับตัวก็ไม่ได้ยากมากค่ะเพราะว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้าง international ก็คือมีคนจากหลากหลายชาติไปไปพักอาศัยแล้วก็ไปทำงานที่นั่นค่ะ เอ่อดังนั้นการปรับตัวก็ ก็ก็ไม่ไม่ได้ยากมากค่ะ Culture Shock ก็จะเป็นในเอ่อในในด้านของศาสนามากกว่าเพราะว่า เอ่อ บางอย่างเราก็ไม่ได้ศึกษาเนาะเกี่ยวกับศาสนาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นเวลา เวลาเข้าโบสถ์ผู้หญิงก็จะต้องใส่ อาบายาซึ่งเราก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะก็เดินเข้าไปเลยก็จะโดนเอ่อเจ้าหน้าที่ บอกว่า เอ่อ ให้กลับออกไปแล้วก็ไปใส่แล้วก็ค่อยเข้ามาใหม่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า
ค่อนข้างเข้มงวด อาหารบ้านเขาเราก็ไม่เคยทานอยู่แล้วแล้วเราก็ทานไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าก็เหมือนมี อาหารให้เลือกค่อนข้างหลากหลายในการทำงานก็ ไม่ค่อยแตกต่างกันค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านระบบงาน หรือว่าเอ่อเวลาในการทำงานอะไรประมาณเนี้ยก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันแต่ว่าในในความแตกต่างก็จะแตกต่างตรงที่บ้านเราตอนเที่ยงพักเบรกหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมก็จะแบบอ่า เหมือนชวนกันไปทานข้าวข้างนอกแล้วค่อยกลับเข้ามาอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นที่นั่นก็คือบางครั้งก็ซื้อจาก canteen มานั่งทานอยู่หน้าโต๊ะเลยแล้วก็บางครั้งก็ออกไปอ่า canteen ที่ที่ที่อยู่ในออฟฟิศอะค่ะ แล้วอ่า อีกอย่างหนึ่งที่ ถ้าถ้าในเรื่องของความแตกต่างเลยนะคะก็คือบ้านเราก็จะมีวันหยุดค่อนข้างเยอะแต่บ้านเขาถ้าจะหยุดก็ต้องหนึ่งพักร้อนสองรอปีใหม่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าในด้านของสวัสดิการก็จะเหมือนเหมือนกันนะคะใช่ก็จะเหมือนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อ เงินเดือน เอ่อสวัสดิการด้าน ที่พักอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็จะเหมือนเหมือนกันก็จะไม่ไม่แตกต่างกันมากค่ะ ถ้ามีโอกาสได้ไปอีกก็คงจะไม่ไปแล้ว <laughs> เพราะว่า ปักหลักกลับที่นี่แล้ว <laughs> เพราะว่าตอนนั้นก็จะเป็นเอ่อเหมือนการไปหาประสบการณ์ที่ต่างแดนมากกว่าค่ะแล้วก็เอากลับมาใช้ที่บ้านเรา ค่ะ ทักษะที่ต้องมีเลยอันดับแรกเลยก็คือทักษะด้านภาษา จะต้องสามารถ เอ่อใช้ภาษา ก็คือเอ่อฟังพูดอ่านเขียนได้ค่ะแล้วก็เอาไปใช้ในการทำงานได้ สิ่งที่ต้องเรียนรู้สิ่งที่ต้องเรียนรู้ก็คือต้องเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างจากบ้านเราก็คือเราต้องเรียนรู้หลากหลายวัฒนธรรมอะค่ะ เพื่อไม่ให้เกิด culture shock เวลาเราไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วก็อ่าอย่างเช่นถ้าถ้าเราไปทางอ่า ประเทศอาหรับเนาะเอมิเรตเราก็ต้องเรียนรู้อ่าทาง ด้านศาสนาเพราะว่าจะเป็นศาสนาที่แตกต่างจากเราซึ่งเราอาจจะไม่คุ้นชินเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เราก็ต้องเรียนรู้กฎของศาสนาบางอย่างที่จำเป็นไว้เพื่อที่เราจะได้ ไปอยู่บ้านเขาโดยที่เราไม่ทำอะไรที่มันมันเอ่อ ไม่ไม่ถูกขนบธรรมเนียมของบ้านเขาค่ะ
ประทัดดังกังวานบ้านป่า เธอก็ไม่มาสักที เขาทำไข่แดงแจกกันทุกปี แล้วเธอละอยู่ไหนกันความจริง